มึง คืนนี้กูอยู่ด้วยได้ปะ
ได้ดิมึงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
เหมือนเดิมอะมึง
พีทอีกแล้ว เคยไหมกับการที่ต้องรออะไรไปเรื่อย รอเงินเข้า รอกินข้าว รอไอ้นี่เลิกเศร้าสักที หรือแม้กระทั่งรอเขาหันกลับมารัก โลกนี้แม่งไม่เคยยุติธรรมเลย เราชื่อแพน ส่วนนี่ พอดเพื่อนรักเรา มันเพิ่งเลิกกับแฟน อะ ทุกคนคงคิดว่านี่คงเหมือนเรื่องเพื่อนสนิทที่แอบรักเพื่อนตัวเอง คุณคิดถูกแล้วค่ะ ตรงตามบทเป๊ะๆ เข้ามา ไม่ต้องทำหน้าเป็นตูดเข้าไปนั่ง เฮ้ย ไอพอดเมื่อไหร่มึงจะมาช่วยกูตีป้อมเนี่ย
มึงใจเย็นดิหัวร้อนจังวะ
มึงจะให้กูใจเย็นอะไร มึงยังว่ากูหัวร้อนอีกเหรอ มึงดูดิกูจะตายแล้วเนี่ย
ทำไมมึงขี้บ่นจังอะ
เฮ้ย ถ้ามึงจะว่ากูขนาดเนี้ยกูไม่เล่นละ
เอ้า มึง นี่กูมาให้มึงปลอบกูเนี่ย
ครั้งนี้มันยังไง มึงบอกเลิกเขาเพราะว่าเขางี่เง่าใส่มึงอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
มึงเป็นหมอดูปะเนี่ย
กูไม่ได้เป็นหมอดูแต่กูเป็นเพื่อนมึงมากี่ปีละ ทำไมนิสัยมึงกูจะไม่รู้
แต่ครั้งนี้กูเลิกจริงเว้ย
อือหือ มึงพูดแบบเนี้ยมาเป็นรอบที่89แล้ว
มึงอย่าเวอร์ได้ไหม
ฮัลโหล อืม ไว้วันหลังได้ไหมอะ พอดีช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างอะ แค่นี้ก่อนนะ
สาวฮอตว่ะ มึงจะไปก็ได้นะเว้ยกูอยู่คนเดียวได้กูโอเค
ไว้วันหลังเหอะมึงกูขี้เกียจอะ
สวยมาก นี่มึงจะให้มารอมึงว่างไปถึงเมื่อไหร่วะ คนรอมันเหนื่อยนะเว้ยเจ็บปวดสัตว์
ความรู้สึกนี้กูโคตรเข้าใจเลยแหละ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรมึง
กูได้ยิน มึงจะซื้ออะไรฝากแม่มึงนะ
โอ๊ย ตีป้อมต่อไปเลยมึงอะ
มึงมาช่วยกูตีก่อนดิเนี่ย จะจบแล้วเนี่ยเร็ว
เออ
มึงไปบน
ยังไงวะ
ไปบน
ยังไงวะ
ไปบน ไปบน
กูแป๊บนึงกูเพิ่งหยิบขึ้นมาเล่นไหมล่ะ
นี่เดี๋ยวมึงดูกู
เฮ้ยมึงเฮ้ย
นี่ นี่ จบ
สุดว่ะมึงแม่งโคตรสุด
แค่เนี้ย เถอะเอาไป5
จัดไป ไอ้พอด พรุ่งนี้เราไปทะเลกันดีกว่า
โห คือกูขี้เกียจอ่ะ กูขอเป็นแบบนอนอืดๆอยู่ห้องแบบโง่ๆสบายๆได้ปะ
มึงจะขี้เกียจอะไรเยอะแยะวะ มึงเข้าใจป่ะว่ามันคนละ feel กันอะอยู่ที่นี่กับไปทะเลเลยนะเว้ย
กูไปทะเลกูได้แหละ
แล้วทำไมมึงจะต้องได้อะไรด้วยมึงก็แค่ไปกับกูชิวๆไง ที่คนอื่นชวนนะมึงไปแบบไม่ปฏิเสธเลย
อ้าว นี่มึงงอนกูเหรอ
มึงก็คิดเอาดิ
เออ กูไปกับมึงก็ได้
มึงสัญญาแล้วนะ
สัญญาอะไรอะไรสาระ
เอ้า มึงพูดอย่างนี้กับกูนะ
มึงจะไปปะล่ะ
ไปดิ
โอเค พัทยา มึงขับ ดิว
แป๊บหนึ่งมึงดิวอยู่คนเดียวกูไปแต่ว่ามึงอะขับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
เออ ทำไมดูดิกูหนักเนี่ย
มึงอย่าเวอร์นะ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นไหม
ดูความใหญ่กระเป๋ากู
เออ แต่กระเป๋าใหญ่จริง เดี๋ยวนะ กระเป๋าใบใหญ่ มึงไปกี่วันเนี่ย
2 วันจ้า
ไหนมึงบอกกูว่าไปเช้าเย็นกลับ
เอาก็มึงให้กูเป็นคนจัดทริปกูก็จัดแบบนี้ยังไงล่ะ
แล้วกูต้องขับรถให้มึงด้วย
ถูกต้องก็มึงยืนฝั่งคนขับอะ
คุ้มไปปะเนี่ย
ตลอดทริปจ้า
มึงเลี้ยงข้าวกูด้วยงั้นนะ
พอส เราขอคุยด้วยหน่อยสิ
แป๊บนะมึง
อืม
มีอะไรอ่ะ
พอสเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
คือ เอาจริงๆป่ะ คือเราไม่โอเคแล้วอะ
พอส เราขอโทษเรางี่เง่าเองแหละ เราสัญญานะ ว่าเราจะไม่ทำอีก นะ
พูดแล้วนะ
งั้นเรากลับไปอยู่ด้วยกันนะ
เออ แป๊บนะ ไอ้แพน
อืม
คือ กู
กูรู้แล้วล่ะ สุดท้ายกูก็เป็นหมาใช่ป่ะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิวะ มึงไม่ได้เป็นหมาสักหน่อย คือ กูขอบใจมึงมากนะเว้ยที่อยู่เป็นเพื่อนกูอะ
อืม
เอางี้ไว้ทะเลครั้งหน้าเนี่ยกูไปกับมึงแน่โอเคไหม
เออ ตามนั้นแหละ
งั้นกูไปก่อนนะ